ว้าว อืม
ที่なんだっけ、設計で
โอเคโอเค
โอเป
อ๋อไม่ใช่ที่นี่ผมไปเป็นรับเหมาก่อสร้าง
อ๋อ
อ๋อ
ครับผมไปเป็นที่ปรึกษาให้บริษัทที่จะไปรับงาน
อ๋อ เอ
อ๋อ
ครับ รับงานโครงการนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่โครงการนี้เขาใหญ่เขาก็จะมีผู้รับเหมาหลายเจ้า
อ๋อโอเค
ครับแล้วก็เพื่อนผมก็เป็นหนึ่งในผู้รับเหมานั้น
อ๋อ
ครับ
ก็แสดงว่า
ให้เราไปเป็นที่ปรึกษาให้ผมไปเป็นที่ปรึกษา
อ๋อต้องดูเช็คว่าโครงสร้างเป็นยังไง
อืม
ใช
บ้าง่ อ๋
ใช่
อ๋อ
อ เอ
เราสร้างให้ถูกต้องให้เป็นไปตามกำหนดเวลา
เออ เออใช่ใช่ใช่
ให้เหลือกำไร
อืม
ใช่ใช่
<laughs> ประมาณนั้น
เอเอ
เออ
ครับ
อ เอ
โอ้ ผู้ ก่อสร้างเป็น อ่า คงคาเมนหรือว่าคงพม่า
อ๋อโอเคมีหมดเลย
มีหมดเ
มีพม่า
อ๋อ
อ
มีหลายชาติเลย
เอ
อ๋อ
ครับหมายถึงคนงานใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
ใช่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 
คนไทยก็มี
เ
อ๋อ
แต่ด้วยความที่คนไทยเราก็ค่าแรงสูงนิดนึง
อ อ๋ออ๋อไม่เหมือน
อืมครับ
ใช่ค่าแรงสูงนิดนึง
กัน เออ
ค่าแรงช่างก่อสร้างณปัจจุบันสูงแล้วก็
เอ
หาค่อนข้างยาก
อ
นะฮะ
ืม
ครับ
คราวนี้ทีมงานของต่างชาติเขาก็มีเยอะขึ้น
เอ
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ม โอ้
แล้วก็มีความชำนาญมากขึ้นกว่าแต่
อ๋อ
อืม
ก่อนนะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็พอที่จะเอามาใช้งานได้
อ๋อเ
อืมโอ
ครับ
ฮ้น่าสนใจนะ
อื
อื
ม
มอันนี้โรงแรมที่พี่เอกชัย พัก
อันนี้เหรออันนี้อ๋อใช่ใช่อันนี้ที่พักครับที่พัก
เอ เออ
ฮะ
สุดยอด
เออ
โอเค
เอ
วันนี้ ที่8นะครับ จะอธิษฐานก่อนนะครับ
ครับ
พระยะโฮวาพ่อครับ ขอให้ชื่อนี้เท่านั้นได้รับการยกย่องและสรรเสริญอยู่เสมอ เราดีใจที่ได้ศึกษากับพี่เอกชัยในวันนี้ เนื้อหาวันนี้พูดถึงเราจะเป็นเพื่อนกับพระเจ้าได้ไหม และเราต้องทำอะไรเพื่อจะเป็นเพื่อนกับพระองค์ ขอพระองค์ให้พลังบริสุทธิ์ในการศึกษาวันนี้ เพื่อจะพี่เอกชัยเข้าใจและมั่นใจในสิ่งที่ได้เรียนในวันนี้ อธิษฐานทุกสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอบคุณครับ ครับวันนี้ เราจะคุยกันว่าคุณเป็นเพื่อนกับพระยะโฮวาได้นะครับ
ครับ
ขอช่วยอ่านที่หน่อยนะครับ
พระยะโฮวาอยากให้คุณรู้จักพระองค์มากขึ้นและเป็นเพื่อนกับพระองค์ ถ้าคุณรู้ว่าพระยะโฮวาเป็นพระเจ้าแบบไหน เคยทำอะไรมาบ้าง และอยากให้อะไรกับคุณ คุณก็คงอยากจะเป็นเพื่อนกับพระองค์ แต่คุณจะเป็นเพื่อนกับพระเจ้าได้จริงๆไหม คุณต้องทำอะไรเพื่อจะเป็นเพื่อนกับพระองค์ คัมภีร์ไบเบิลมีคำตอบ และยังบอกด้วยว่าทำไมพระยะโฮวาถึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด
ขอบคุณมากครับพี่เอกชัยเคยคิดไหมครับว่าเป็นเพื่อนกับพระองค์ได้หรือเปล่า
อื
<laughs> เคยคิดเรื่องนี้
ม ถ้าคิดว่าได้หรือเปล่าก็คิดว่าน่าจะได้เพราะว่าถ้าเราฟังจากที่ในบทพวกนี้อะฮะพระองค์ก็มีความที่อยากให้เรารู้จัก
อืม ครับ
นะครับบอกชื่อเรา
อื
แล้วก็บอกในสิ่งที่ท่านทำ
ม
อืม
นะฮะ ก็คือเหมือนกับ
อืม
ตอนแรกคิดถึงขนาดว่าเหมือนพ่อด้วยซ้ำไป
อืมใช
ครับอื ม
นะฮะ
่
ใช
ก็ถ้ายิ่งเป็นเพื่อนอย่างที่ผมเคยพูดอะเราเลี้ยงลูกเราเลี้ยงเหมือนนอกจากพ่อลูกเรายังเลี้ยงเหมือนเพื่อนด้วย
่
อืม
มันจะได้สนิทคุยกันได้ทุกเรื่อง
อ่า
แล้วบางทีเราไปตั้งกฎว่าเราเป็นพ่ออย่างเงี้ยบางทีเขาไม่กล้าพูดในบางเรื่อง
อืม
ถ้าเราพูดว่าเป็นเพื่อนด้วยมันเขาก็จะพูดได้ทุกเรื่อง
ครับ
อืม
ผมคิดว่าพระองค์ก็น่าจะคิดคล้ายๆกัน
อ๋อ
อืม
อ่าครับครับ
ครับใช่คัมภีร์ไบเบิลเองบอกอย่างนี้นะครับที่สดุดีนะครับ
ครับ
ตรงกลางนะครับสดุดี
กลาง
สดุดี
อ๋อสดุดี
สดุดี บท25ข้อ14นะครับบท
สดุดี25
25
ข้อ14ไอ้นี่ผมเริ่มเปิดเป็นแล้วนะ
โอ้สุดยอด
อ่าสุดยอดเลย
24
ก็14นะข้อ14นะ25ข้อ14
25แล้วก็ข้อ14
อืม
ครับ
สุดยอดเลยจริงแล้ว
นี่ ใช่ไหมถูกไหม
ครับขอช่วยอ่านหน่อย
ถูกต้อง
เรียน
นะครับ
คนที่เกรงกลัวพระยะโฮวาจะได้เป็นเพื่อนสนิทของพระองค์และพระองค์จะให้พวกเขารู้จักสัญญาของพระองค์
ขอบคุณมากครับคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าเราเป็นเพื่อนกับพระองค์ได้ไหมครับ
ได้แต่ว่าผมอาจจะแปลกใจคำที่บอกว่าคนที่เกรงกลัวพระยะโฮวาจะได้เป็นเพื่อนสนิทของพระองค์
อืม
อื
ครับ
ม
อืมใช่
อันนี้คำนี้ผมแปลก
อืม
อืมใช่ เราเป็นเพื่อนกันได้แต่ต้องนับถือด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ต้องด้วยนับถืออืม
อืมแต่โอเคสำหรับผมอะคำว่านับถือกับคำว่าเกรงกลัวแตกต่างกัน
อ๋ออ๋อ
อืมครับ
สำหรับผมนะ
อืม อื
อืม
อาจจะเป็นวิธีการใช้คำ
ม
ครับ
อื
ที่แตกต่างอย่างผม
ม
อืม
เองเนี่ยอยากถามว่าอยากให้ลูกชายผมนับถือ
ครับ
อืม
แต่ผมไม่อยากให้เกรงกลัว
อื
อ๋อ
ม
ผมไม่อยากให้ใครเกรงกลัวผม
ครับ
อ๋
เลย
อืม
อ
ลูกน้องก็เหมือนกัน
เออ
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเพราะมีคนอื่นมาบอกทีหลังนะ
อืม
ครับ
เวลาผมประชุมหรือเวลาอะไรเนี่ยผมจริงจังเกินไป
อืม
อืมอ๋อ
ครับ
พอเวลาเราพูดจริงจังแล้วมันออกมาได้สีหน้าแววตาเนี่ย
อ๋อ
อืม
บางทีลูกน้องเขากลัว
ครับ
อืม
พอลูกน้องเขากลัวเขาก็จะไม่กล้าบอกในสิ่งที่เป็นปัญหากับ
อื ม
อืม
เรา
ครับ
แล้วเขาแอบไปบอกคุย
อืม
อืม
กันข้างนอก
อ๋อ
ครับ
กว่าเราจะมารู้
อืม
อืม
คนมาแอบบอกเราทีหลังเนี่ยมันผ่านมาแล้ว
เออเออเออ อ๋อ
อืม
ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
อืมอ๋อ
ฉะนั้นแล้ว ก็พยายามจะฝึกตัวเองอยู่ว่า
อืม อืม
ไม่ทำให้แบบมันดูน่ากลัว
อืมอืม
ทำให้คนกลัวเรา
อื
ผมว่าไม่
ครับ
ม
สำหรับผมว่าไม่ดี
อืม
โดยเฉพาะคนใกล้ชิด
อืม
ครับ
ไม่อยากให้เขากลัวอยากให้เขากล้าที่จะ
อืม
บอกความรู้สึก
อืม
ครับ
อะไรเงี้ย
อืม
อะไรไม่ดี
ครับ
ก็บอกเราจะได้แก้ไขทันเวลาอะไรยังไงเพราะว่าถ้าการกลัวเราเขาจะเก็บ
อืม อืม
อืมค่ะ
ครับ
ใช่
ผมก็เลยพอดีฟังคำนี้ว่าเกรงกลัวมันก็เลยฟังดูอาจจะ
อืม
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 แปลกๆสำหรับผม
อืม
อ่าครับ
เข้าใจได้นะสิ่งที่พี่เอกชัยบอกนะคะเออ
ครับ
ที่จริงก็พระยะโฮวาก็ไม่อยากให้ เรากลัวพระเจ้านะคะ
ใช่
ใช่ ก็ เกรงกลัวก็คือ อะไรนะ อธิบายว่า อ่า กลัวที่จะ ให้พระยะโฮวาเสียใจ
อื
เออถ้าเราทำผิดก็ทำให้พระยะโฮวาเสียใจใช่ไหมคะอันนี้ก็
มอืมอืม อืมอืมอืม
กลัวเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่ากลัวพระเจ้าเออ
กลัวพระเจ้า โอเค
เออ
อืม
เออ
ใช่
เพราะบางทีเข้าใจนะเวลาการเขียนบทคัดย่อมาอย่างเงี้ยแล้วทำให้เข้าใจมันบางทีมันต้องมี
เออใช่ใช่เออ
คนที่มาขยายความ
เออ
อืม
ครับครับ
ได้ค่ะอืม
ครับ ใช่ครับขอบคุณครับ แล้วก็ข้อที่หนึ่งนะครับพระยะโฮวาเชิญคุณให้ทำอะไรนะครับขอช่วยอ่านข้อที่หนึ่งหน่อยครับ
ได้ เข้าไปใกล้ชิดกับพระเจ้าและพระองค์จะเข้ามาใกล้ชิดกับคุณ นี่หมายความว่าพระยะโฮวากำลังเชิญคุณให้เป็นเพื่อนกับพระองค์แต่บางคนคิดว่าถ้าเราบอกว่าพระเจ้าเป็นเพื่อนของเรา ก็คงจะเป็นการไม่ให้เกียรติพระองค์หรือบางคนอาจคิดว่าจะเป็นเพื่อนกับพระเจ้าได้ยังไงในเมื่อเราไม่เคยเห็นพระเจ้าแต่ในคัมภีร์ไบเบิลพระยะโฮวาบอกให้เรารู้หลายอย่างเกี่ยวกับพระองค์ถ้าเราอ่านคัมภีร์ไบเบิลเราจะสนิทกับพระยะโฮวาได้ถึงแม้จะไม่เคยเห็นพระองค์
อืมขอบคุณมากครับ ที่นี่บอกว่าพระยะโฮวาเชิญคุณให้ทำอะไรครับ
ก็ให้เข้าใกล้ให้เข้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าไปใกล้ชิดเข้าไปรู้จักกับพระองค์โดยการอ่านคัมภีร์
อืม
อ่า
ใช่ครับถูกต้องนะครับ
ครับ
อืม
อันนี้ เข้าไปใกล้ชิดกับอันนี้
พระเจ้า
ที่เขียน ในที่ยาโคบ
ยากอบ
บท4ข้อ8นะครับ คำของ ในคัมภีร์ไบเบิลนะครับ
อ่า
คำคัมภีร์ไบเบิลนะครับ
เข้าไปใกล้ชิดกับพระเจ้าและพระองค์จะเข้ามาใกล้ชิดกับคุณ
อืม
อืม
ใช่ใช่ ดังนั้น เราต้องเข้าไปใกล้ชิดกับพระองค์ หลังจากนั้นพระยะโฮวาก็เข้าไปใกล้ชิดกับ เรานะครับ แสดงว่าพระยะโฮวา เตรียมพร้อมที่จะ เพื่อนกับเราอยู่นะครับกำลังเตรียมพร้อม อืมครับ <laughs> โอเคแล้วก็ข้อที่สองนะครับข้อสองทำไมพระยะโฮวาถึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดขอช่วยอ่านหน่อยนะครับ
พระยะโฮวารักคุณมาก พระองค์อยากให้คุณมีความสุข และถ้าคุณมีปัญหา พระยะโฮวาก็อยากให้คุณขอความช่วยเหลือจากพระองค์ คุณสามารถฝากความกังวลทั้งหมดไว้กับพระองค์ เพราะพระองค์ห่วงใยคุณ พระยะโฮวาพร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือ ให้กำลังใจและรับฟังเพื่อนของพระองค์
ขอบคุณมากครับ นะที่นี่ถามว่าทำไมพระยะโฮวาถึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ครับ
เพราะท่านอยากให้เรามีความสุข
อืม
อืม
ครับ
ใช่ครับ ถ้าเราจะเปิดเปโตรบท5ข้อ7นะครับ1 เปโตร1 เปโตรนะครับ1เปโตร
เป โตร
โคริน ทิโมธีเปโตร เปโตรนะครับ
ครับ
บทที่5บท5
เปโตร5:7
5 7ครับ
5ใช่ไหม เปโตร5แล้วก็ ไปที่7
7
อันนี้
ใช่ครับ
ครับ โอเค และฝากความกังวลทั้งหมดไว้กับพระองค์เพราะพระองค์ห่วงใยคุณ
อืม ที่นี่บอกว่า พระยะโฮวา อ่ะพี่คิดว่าพระยะโฮวาเป็น เพื่อนที่ดีไหม
โอ้ก็น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีเพราะว่าเขียนไว้เลยบอกว่าฝากความกังวลไว้กับพระองค์
คิดยังไงครับ
อืม
เพราะพระองค์เป็นเพื่อนคุณ
อืม
ก็เหมือนกับเวลาเรามีปัญหา อะไร เราก็ต้องหาที่พึ่ง
ครับ
แล้วเราก็จะคิดว่าเราจะพึ่งใครได้ขั้นแรกเราต้องคิดอย่างนี้ก่อน
ครับ
ส่วนมากเราก็จะคิดถึงคนใกล้ตัวสมมติสามีภรรยาลูกหรือไม่ก็พ่อแม่เราถ้าเรายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ญาติใกล้ชิด อันนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าความ หาที่พึ่งอ่ะของคนนะแต่ท่านก็มาบอกว่าท่าน พร้อมที่จะเป็นตรงนั้นได้
อืม
ครับ อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่แบบ ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวเหมือนกันนะ
อืม
เหมือนกับ อาจจะอยู่คนเดียวเนาะไม่มีครอบครัวหรือญาติก็ไม่ค่อยมีเพื่อนก็อาจจะมีน้อยคนนี้เอ๊ะหันซ้ายหันขวาไม่รู้จะพึ่งใครเนาะก็อาจจะนึกถึงท่าน
ครับ ครับ อืม อืม
ก็อาจจะเป็นทางออกที่ดี
ครับอืมใช่
ครับ
แล้วก็ น่าจะพี่ก็ เห็นด้วยใช่ไหมครับ ที่ อ่า เมื่อ อ่ะ อยากจะเป็นเพื่อนกัน อ่า พี่ก็เป็นห่วงคนนั้น แล้วก็ถ้ามีอะไร กังวลบอกให้บอกผมได้นะ
อืม
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ ถูกต้อง
ใช่
มันเป็นคำพูดที่ คุ้นเคยนะอย่างเรามีเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเพื่อนเราไม่ค่อยสบายใจบางทีนานๆเจอกันหรือว่าโทรคุยเงี้ยเสียงไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่อยากจะไปซักไซ้อ่ะเราก็บอกเอ้ยมีอะไรเปล่า
อืม
ถ้ามีอะไรก็บอกได้นะ
อื
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เกริ่นๆไว้ให้เขารู้ว่าเฮ้ยเรา
ม
ห่วงนะเป็นที่พึ่งได้
อืม ใช่ใช่แล้วก็
ซึ่งไอ้เพื่อนตรงนี้ก็หาได้ ไม่เยอะเนาะ
อืมค่ะ
ผมเองก็ โตแก่มาเนี่ยเพื่อนน้อยแต่คนรู้จักเยอะมาก
อืม
ไอ้ความว่าคนรู้จักเยอะเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะโซเชียลนะ
อื
เรามีเพื่อนในโซเชียลเป็นหมื่นอะผมว่าเป็นหมื่นนะ
ม ครับ
แต่อาจจะลดลงมาเหลือสักเป็นร้อยหรือเป็นสิบที่พอจะมีเขาเรียกว่า ปฏิสัมพันธ์กันอะคุยกัน สอบถามกันขอบคุณกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามีคนรู้จักเป็นเยอะอะ
อืม ครับ
และยิ่งถ้าคำว่าเพื่อนเนี่ยถ้าเอาคำจำกัดความของคำว่าเพื่อนเนี่ย ให้มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นก็คือความเป็นห่วงเป็นใยความช่วยเหลือกันได้ในเกือบจะทุกสถานการณ์
อืม
คัดมาแล้วเนี่ยน้อยมากๆทั้งที่เรารู้จักคนเป็นหมื่นคนนะ
อืม ครับ
แต่เพื่อนที่เราคิดอยากจะโทรหาเวลาเราเป็นทุกข์หรือเราจะโทรหายามเราไม่สบายใจเนี่ยโอ้โห นี่คิดขึ้นมาเนี่ย ผมว่าไม่เกิน2 คนนะของผมนะ
อืม
น้อยมาก
ครับอืม
ๆอืม
ใช่ อืม พระยะโฮวายินดีช่วยเราเป็นเพื่อนกัน ยินดีชวนเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็พระยะโฮวาพร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือนะครับ เป็น จากข้อ3นะครับพระยะโฮวาจะเป็นเพื่อนกับคนแบบไหนนะครับขอช่วยอ่านหน่อยครับ
พระยะโฮวารักมนุษย์ทุกคนแต่พระองค์เป็นเพื่อนสนิทกับคนซื่อตรง พระยะโฮวาจะเป็นเพื่อนกับคนที่พยายามทำสิ่งที่พระองค์บอกว่าดีและหลีกเลี่ยงสิ่งที่พระองค์บอกว่าไม่ดี บางคนอาจรู้สึกว่ายากเกินไปที่จะทำตามมาตรฐานของพระเจ้าแต่พระยะโฮวาเป็นพระเจ้าที่ใจดีพระองค์ยอมรับคนที่พยายามสุดความสามารถที่จะทำตามทุกอย่างที่พระองค์บอก
ขอบคุณมากครับ ที่นี่ถามว่าพระยะโฮวาจะเป็นเพื่อนกับคนแบบไหนครับ
คนซื่อตรงนี่เขาเขียนไว้เลย
ครับ
ครับ
ที่คิดอย่างไรครับนี่เป็นเข้มงวด ไหม <laughs> คิดอย่างไรครับ
ท่อนแรกๆเนี่ยอ่านแล้วมีความรู้สึกว่า เขาใช้ว่าเหมือนกับว่าเขาบอกว่าพระองค์จะเป็นเพื่อนสนิทกับคนซื่อตรง แล้วก็เป็นเพื่อนกับคนที่พยายามทำสิ่งที่พระองค์บอกว่าดี หลีกเลี่ยงสิ่งที่พระองค์บอกว่าไม่ดี ไอ้ตรงเนี้ยมันยากนิดนึงในความทัศนะของผมนะ
ครับ
ไอ้คำว่าดีกับไม่ดี คนแตกต่างกัน สำหรับผม อันนี้ผมก็เลยไม่ได้ไปก้าวล่วงว่าพระองค์ ให้คำจำกัดความว่าดีกับไม่ดียังไงแต่นั่นเป็นความรู้สึกของผม ว่าไอ้คำว่าดีกับไม่ดีของคนเราแตกต่างด้วยอายุด้วยเพศด้วยวัยด้วยสัญชาติอย่างนั้นคงไม่มีสงคราม อันนี้ผมย้ำเรื่องนี้ก็พูดบ่อยๆแล้วก็จะพูดต่อไปถ้ามันยังไม่หมดสงคราม เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าสงครามเกิดจากคนที่มองเห็นต่างกัน ดีกับไม่ดีของคนสองกลุ่มเนี่ยแตกต่างกันมันเลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาฉะนั้นผมจะไปตัดสินก็คงไม่ถูกว่าอะไรมันดีหรือไม่ดีฉะนั้นแล้วพอนี้มาฟังตรงเนี้ยที่คำบอกว่าดีกับไม่ดีมันก็เลยยากสักนิดนึงในความคิด ส่วนตัวของผมเนี่ย ส่วนตัวเองนะคิดว่ามีความคาดหวังว่าพระองค์จะรักทุกคน แม้จะดีหรือไม่ดีในมุมมองของใครก็แล้วแต่ แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัย ทุกคน อย่างเมื่อเช้าก็ฟังข่าวหลายข่าวที่ เดี๋ยวนี้เวลามันมีข่าวเนี่ยมันดราม่าเยอะ มันมีความคิดที่แตกต่างเยอะออกนอกเรื่องนิดนึง เมื่อเช้าข่าวที่ใหญ่มากก็คือข่าวเด็ก14จำได้ไหมฮะ14กราดยิงพารากอน ดังมากๆใหญ่เป็นข่าวใหญ่มากๆเลยสำหรับคนไทยเขาเป็นเด็กอายุ14เขาทำผิด แน่นอนเขาฆ่าคนไปงานนั้น3คนเสียชีวิตไป3คน แล้วก็มีคนบาดเจ็บหลายคน ข่าวนี้ดังไปทั่วโลกและทำให้เมืองไทยกระเทือน ถึงเรื่องการท่องเที่ยว ข่าวล่าสุดวันนี้ที่ Twitter ขึ้นอันดับหนึ่งเลย ก็คือว่าอัยการสั่งไม่ฟ้อง ยังตามข่าวไหมฮะ ด้วยเหตุผลว่า อันนี้ผมเล่าย่อๆแล้วกันนะด้วยเหตุผลว่าตำรวจอาจจะไม่ให้ความยุติธรรมกับเด็ก เพราะว่าไปสอบสวนตอนที่เด็กไม่พร้อมไม่เอาหมอมาตรวจสอบก่อนอะไรเงี้ยว่าเด็กเป็นอะไรหรือเปล่า อัยการเขาก็เลยบอกว่ายังไม่ฟ้อง ตีกลับไปให้เอาเด็กเนี่ยไปรักษาตัวก่อน แล้วค่อยมาสืบสวนสอบสวนกันอีกทีว่าทำไมเด็กถึงทำแบบนั้น เพราะว่าเมืองไทยเรามีกฎหมายว่าเกณฑ์ที่จะตัดสินอะไรรุนแรง มันจะมีเกณฑ์ว่าเด็กอายุไม่เกิน15แล้วเด็กอายุ15ถึง18ก็เกณฑ์หนึ่ง แล้วเด็กอายุ18ถึง20ก็เกณฑ์หนึ่งถ้า20ผู้ใหญ่ละตัดสินเต็มที่เลย มันจะมีอยู่3เกณฑ์และนี่คือเกณฑ์ที่ต่ำที่สุดแล้วคือเด็กอายุน้อยมากๆคราวนี้พอมันเป็นอัยการไม่ฟ้องมันก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันเลวขอโทษที่พูดแรงเด็กคนนี้ไม่ดีเด็กคนนี้แย่เด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็มีอีกมุมอันนี้คือมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็มามองว่าก็ เขาคงมีเหตุผลอัยการต้องลองไปฟังดูซิว่าเด็กคนนี้มันเป็นโรคจิตหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า มีการใช้ยาหรือเปล่า คือเห็นไหมฮะว่าโลกเราจะมีสองมุมซึ่งวันนี้ผมดูข่าวเนี่ยสำหรับผมผมทำใจเป็นกลาง ผมรู้ว่าเขาผิด แต่ผมก็ให้อภัยเขานะ ทั้งที่มันให้อภัยได้ยากเพราะเขาฆ่าชีวิตคนอื่น แต่เราต้องเข้าใจว่าเหตุผลมันคืออะไร มันอาจจะไม่ได้มีเหตุผลหรอกแต่เราต้องเข้าใจโลกอ่ะ ตอนนี้กลับมาตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าอย่างเด็กคนนี้ซึ่งทำผิดร้ายแรงมากๆถ้ามองใครก็มองเขาเป็นเด็กไม่ดีแน่นอนอ่ะ ไม่มีใครมองเขาดีหรอก แต่ว่า เราผมก็เลยอยากจะให้ถ้าสมมติว่าพระยะโฮวาเห็นนะก็อยากจะให้พระยะโฮวาให้โอกาส ให้อภัย ไม่ได้แบบวันนี้จะต้องไปตัดสินจะต้องไป เอามันไปประหารเอาเขาไปติดคุกเอาเขาไปทำโทษ ทั้งๆที่ยังไม่ได้รู้เลยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างนะ ส่วนตัวผมไม่เชื่อว่าใครอยากทำเลวอ่ะ ส่วนตัวนะแต่ทำเลวมันคงมีเหตุผลอะไรสักอย่างซึ่งเหตุผลของเขาอาจจะไม่ดีหรอกไม่ดีกับคนอื่นหรอกแต่มันเป็นเหตุผลที่เราอาจจะไม่เข้าใจเขา แค่นั้น แล้วก็ยากที่สุด ด้วยส่วนตัวนะด้วยประสบการณ์ของผมก็คือคำว่าให้อภัย มันยากมากๆเลยนะที่เราสำหรับมุมมองของเราว่ามองว่าใครผิด อ่ะผิดละเรารู้ว่าเขาผิดในมุมมองของเรานะอย่าไปตัดสินว่าทุกคนจะคิดเหมือนเราแต่ว่าวันหนึ่งแล้วเราให้อภัยเขาได้เหมือนกับใครที่ทำร้ายผมเนี่ย มันก็มีนะ คือวันหนึ่งถ้าผมเคยมองย้อนกลับไปผมโกรธมากๆโกรธแบบ ทำร้ายได้ทำอะไรได้อย่างนั้นเลยนะแต่เวลามันผ่านไปแล้วอายุเรามากขึ้นเราเข้าใจโลกมากขึ้นเข้าใจหลายอะไรมากขึ้นเราเริ่มเฮ้ย มันคงมีเหตุผลอะไรของมันมั้งที่แบบมาทำแบบนั้นนะณวันนั้นนะ ถามว่าวันนี้ผมโกรธเขาถ้าวันนั้นมันก็ไม่แล้วนะก็เว้ยปล่อยคือให้อภัยนะ ได้แต่วันนั้นทำไม่ได้ ตรงนี้กลับมาตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าท่านน่าจะสำหรับมุมมองของผมอยากให้ท่าน เปิดสำหรับคนทั้งดีและไม่ดีหมดเลย มันจะเหมือนกับว่า สมมุติว่าคนไม่ดีในมุมมองของท่านนะจะได้มีที่พึ่ง ประมาณนั้นยาวนิดนึงครับ
ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะครับ